สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M Storm ชีวิตที่ใช่อย่างที่ใจชอบ และเราก็ยังคงอยู่ที่คอแบดเสนาเซ็นเตอร์ Sport and Learning ค่ะ เดี๋ยวอ้วนกับพี่ใหม่เนี่ยเราจะมี competition กัน คือเราจะแข่งกันและใครแพ้เนี่ยต้องโดนทำโทษค่ะเฮ้อ้วนเนี่ยสู้ตายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าเล่นเก่งไหมถ้าถูกไหมอ้วนก็ขอบอกตรงๆว่าไม่รู้หรอกค่ะว่าถ้ามันถูกไหม เพราะว่าวิชาพละเนี่ยก็คืนครูพละไปหมดแล้ว รู้แต่ว่าการตีแบดเนี่ยเป็นกีฬาที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง fit and firm แถมเป็นกีฬาที่สนุกไม่น่าเบื่ออีกด้วยนะคะ
เขาอยู่ฝั่งนู้นไม่เอาเป่ายิงฉุบใครชนะอยู่ฝั่งนี้จะได้ไม่ต้องเดินใกล้ เขาอยู่ฝั่งนู้นก็ได้มาเฮก่อน
โอเค
ไปเลย
พร้อมนะคะ
แพ้
1-0
1-0
ถึงไรถึง 10
อ่ะ1 เท่า
โอ้โหเสียงสะท้อนโคตร
เมื่อกี้ซ้อมหรือเปล่า
ฮะเขานับเลยไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้ซ้อมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค 1-0
ซ้อม
ตอนนี้อ้วนนำอยู่ตอนนี้อ้วนนำอยู่
เอาละนะ เอาละนะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะต้องตีแรงๆตีแรงๆ
Don't worry about a thing. Gonna be alright. Worry about a thing. Gonna be alright. Gonna be, gonna be alright. It's all love, you know. It's all love. From I and I to everyone. Got to help. Well, we got to help, yeah. There's no need to cry, yeah.
วันนี้เราแข่งเราใช้เกณฑ์ในการท่าสวยท่าไม่สวย
โอเค
Gotta live that love. You know what I'm talking about?
ท่าเป็นไงวะ
ตีไม่โดนท่าสวยไว้ก่อน
นี่ไง
เอา ใหม่ เอาใหม่ เอา
เน้นท่าปะ พอนี้เอาจริงแล้ว
ตีออกไง เดี๋ยวก่อนดีกว่า ใหม่จะคิดว่าลูกสุดท้ายนี้เนี่ย ลูกนี้คือหน้าของคุณอวนค่ะ ลองดูนะคะว่าใหม่จะรู้สึกยังไงกับลูกนี้แล้วก็หน้าของคุณอวน มันถ่ายทอดมาออกมาจากลูกแบดนี้นะคะ
หมดเวลา อ่ะเร็วๆเลยสิคะ
เรารักเธอนะ รักมากด้วย ชอบ ปลื้มรู้สึกดี อยากจะตบ
ไม่เป็นไรนี่คือการแสดง
เหรอ ไม่นะจริง
You worry, it could be so sweet. Just look to the rainbow, you will see. The sun will shine till eternity. I've got so much love in.
แค่นี้ต้องชำระ
กลัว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 ที่ไหน
Yeah, yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on. Yeah.
ท่านผู้ชมคะช่วยกันด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยวันถูกคู่ต่อสู้อย่างพี่ใหม่ข่มขวัญจนขาแข็งไม่มีแรงตีแล้วล่ะค่ะ ขำๆนะคะแต่วันเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมพี่ใหม่เนี่ยเขาถึงเป็นนักแสดงบทนางร้ายดาวรุ่งอยู่ตอนนี้ ก็สังเกตสีหน้าเขาตะกี้สิคะโอ้โห acting เนี่ยกินขาดมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าใครจะเป็นผู้แพ้และใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
Don't worry about a thing. Gonna be alright.
เฮ้ย
ไง คนที่แพ้ชอช้างนะหนู
โอ๊ย คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ชอช้างนะหนูสระอาอ่านว่า
ชอช้างนอหนูสระอะ แปลว่า
ชนะ ชนะ
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
แพ้ หุ
เขาบอกว่าแพ้เป็นพระ
ย
ชนะเป็นหมอนวาย
พูดอย่างนี้ตบกันเลยดีกว่า
อะไรตกกันด้วยอะไร
ตบเลยไหม
โอ้กลัวจริงนะเนี่ย นี่ไงมีสวมวิญญาณนางร้ายแล้วไง
บ้าไม่มี
พี่ใหม
แต่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าบอกไว้แล้วว่าถ้าใครแพ้จะโดนทำโทษ
่ โดยการ
คนชนะขอสั่งให้โลกนี้รู้ว่าคุณอวนแพ้
ว่าทำอะไรคะ
ถ้าแพ้เนี่ยจะต้อง
ทำอะไรคะ
ขอกระโดดตบสัก20 ที กระโดดตบ20 ครั้ง
กระโดดตบยังไงอะตบใครอะ
ไม่รู้
ตบใครอะ
จะดูกันว่าทำเป็นและท่าตลกมากแค่ไหน20 ครั้ง
อย่างเงี้ยเหรอเงี้ย
1 2
Don't worry about a thing. Gonna be alright. Don't worry about a thing. Gonna be alright. Worry about a thing. Gonna be alright. Gonna be, gonna
ขออีก
ไม่เอาอ่ะ
อันหนึ่งที่เป็นทำโทษไม่ได้ใครเป็นเจ้าของรายการใครเป็นเจ้าของรายการฉัน
โอเค
ต้องทำตามเข้าใจไหม
ค่ะ ไม่เอาอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีด10 รอบแล้วเดินเป็นเส้นตรงจากตรงโน้นมาหาสุคนธวาเดี๋ยวนี้
โหย พี่ไม่
ปฏิบัติพร้อม
เดี๋ยวโอเคทำแน่แต่ขอพูดอย่างเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่ากีฬาเนี่ยเขาสอนให้เรารู้ว่าแพ้เนี่ยเป็นพระส่วนชนะก็จะเป็นมารอย่างนี้ โอเคทำก็ทำยังไงนะ
เลยปั่นเลย
อย่างนี้เปล่า
ใช่แล้วหมุนเอามือแตะพื้นด้วย แตะพื้นแตะพื้นแตะพื้น เอาหมุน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 ไม่แตะพื้นเลยโอ๊ย แถวบ้านเรียกว่าแกล้งตายอ่ะแถวบ้านเรียกว่าแสดงอ่ะ แกล้งตายอ่ะ
ไม่ได้แกล้งไป
แกล้งตายอ่ะ
ไปเร็วคุยนี่
ปะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันใช่ว่านัดอะไรไว้นะคะ
ไปจะพาไปเข้าถ้ำ
เขาเฮ้ยควีนโซนเหรอ
ไปบำบัด
บำบัด
ใช
โดย่การที่
ด้วยเกลือไงก็เขาเป็นบอก
โอเค บำบัดเกลือด้วยถ้ำเกลือ
บำบัดด้วยเกลือ
อ๋อบำบัดตัวเราเหรอ่
ใช
บำบัดคนที่แบบเป็นโรคภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจ
ถูก ก็เป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
อ่าฮะก็เลยไปถ้ำเกลือโอ้ยน่ารักอ่ะ
ถูกดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
น่ารักอ่ะไปเลยดีกว่ารักนะ
โอเค
อ้าว
เปลี่ยนเสื้อผ้า